รู้ไหมคะว่าระหว่างยางธรรมชาติกับยางสังเคราะห์ต่างกันยังไง วันนี้เราจะมาแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกันนะคะ ยางธรรมชาติหรือ Natural Rubber เป็นยางที่ได้จากต้นยางพารา มีคุณสมบัติเด่นคือความแข็งแรง ความยืดหยุ่น ซึ่งดีกว่ายางสังเคราะห์ค่ะ ชิ้นงานส่วนใหญ่ที่ใช้ยางธรรมชาติ เช่น ยางล้อรถยนต์ รองเท้า ท่อยาง ยางปูพื้น ลูกล้อ เป็นต้น แต่ยางธรรมชาติเนี่ยนะคะ ก็ยังมีข้อด้อยนะคะ ก็คือเสื่อมสภาพได้ง่าย ทนความร้อนได้น้อย จึงได้มีการนำยางสังเคราะห์เข้ามาใช้ทดแทนยางธรรมชาติค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยางสังเคราะห์นะคะ ยังสามารถนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ได้หลากหลายกว่ายางธรรมชาติค่ะ ซึ่งยางสังเคราะห์เนี่ยจะแบ่งออกได้หลายประเภท เช่น ยาง ซี อาร์ ยาง เอ็น บี อาร์ หรือยางกันน้ำมัน ยาง ซี เอส เอ็ม ยาง เอส บี อาร์ ยาง บี อาร์ ยางรีเคม ยางบิวทิล จากที่กล่าวมาทั้งหมดนะคะ ไม่ได้หมายความว่ายางสังเคราะห์เนี่ยจะดีกว่ายางธรรมชาติเสมอไปนะคะ ขึ้นอยู่กับรูปแบบการใช้งานและชิ้นงานที่ผลิตค่ะ หากท่านใดมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ